あっちこっちとちまち変わる運気よ。
ในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ ณ ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปถึง EP ที่ 46 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนที่ติดตามมาเนี่ยจะรู้กันดีนะครับ ว่าเนื้อเรื่องจะดำเนินไปด้วยการกระทำเป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยมีบทสนทนาอะไรมากนักนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นในกลุ่มของตัวละครในแต่ละประเภทเนี่ยเขาก็มีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของเขาเองนะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มตัวละครเป็น 4 กลุ่มหลักๆ ได้ดังนี้ครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Skibidi Toilet หรือก็คือคนหัวส้วมนะครับมาสคอตประจำซีรีส์นี้นะ และภาษาที่พวกเขาใช้สื่อสารกันนะครับก็จะเป็นภาษาเพลง Skibidi Toilet นะครับซึ่งกลายเป็นเพลงประจำตัวของเหล่าโถส้วมไปแล้วนะครับซึ่งเวลาเขาพูดกันเนี่ยไม่ว่าจะพูดกับตัวละครในฝ่ายเดียวกัน หรือตัวละครในฝ่ายอื่นนะครับเขาก็จะพูดเป็นภาษาเพลงแบบนี้เลยนะ
Yes, yes,
กลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มของเหล่า cameraman คนหัวกล้องนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเขาสื่อสารกันนะครับเขาจะไม่ใช้คำพูดนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถพูดได้นะแต่เขาจะสื่อสารโดยใช้ภาษากายแทนนะครับ กลุ่มที่3นะครับเป็นกลุ่มของเหล่า Speaker Man มนุษย์หัวลำโพงนะครับถึงแม้ว่าตัวละครประเภทนี้เขาจะมีลำโพงแต่เขาก็ไม่ได้พูดเป็นภาษาคนปกตินะครับเขาจะพูดด้วยภาษาเพลงนะครับและเพลงประจำตัวของเหล่า Speaker Man เลยก็คือเพลงนี้ครับ Everybody Want to Rule the World นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มของเหล่า TV Man ซึ่งกลุ่มนี้นะครับเขาก็มีภาษาของเขาเองนะครับมีถึง 2 รูปแบบเลยทีเดียวนะครับรูปแบบแรกนะครับเขาจะสื่อสารผ่านทางสีหน้านะครับทางหน้าจอทีวีของเขาเนาะจะแสดงออกเป็นหน้าตาตามอารมณ์ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ายิ้มของ TV Man ใน EP ที่ 40 นะครับพอมองแล้วก็ดูเป็นมิตรไม่น้อยเลยนะครับหรือจะเป็นหน้าแมวของไททัน TV Man ใน EP ที่ 41 นะครับซึ่งก็ดูแบ๊วขัดกับความสามารถของเขามากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งใน EP ที่ 44 นะครับหน้าโกรธเกรี้ยวของเมกาไททันทีวีแมนที่ดูดุดันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับส่วนรูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นภาษาคำพูดนะซึ่งภาษาที่ทีวีแมนใช้พูดนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษนี่เลยครับแต่เวลาพวกเขาพูดนะครับเขาจะพูดแบบกลอย้อนกลับนะต่อให้ภาษาที่เขาพูดนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษก็ตามแต่หากเราไม่นำมากลอย้อนกลับเนี่ยเราก็จะฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับและแน่นอนครับเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าเหล่าทีวีแมนนั้นเขาพูดประโยคอะไรกันออกมาบ้างครับซึ่งคำพูดของทีวีแมนนะครับก็มีตั้งแต่ EP ที่ 39 ยาวจนถึง EP ที่ 46 กันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับ อย่างที่บอกเลยครับ รบกวนคุณผู้ชมกระทืบไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็กระทืบปุ่มติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพราะในอนาคตนั้นยังมีคอนเทนต์อื่นๆที่ผมจะทำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเค หากพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ใน EP ที่ 39 นะครับ เป็นฉากเปิดตัวครั้งแรกของตัวละครอย่าง TV Man นะครับ ซึ่งในคลิปแรกที่คุณดาฟักบูมเขาลงไว้เนี่ย ใน EP ที่ 39 ยังไม่มีคำพูดของ TV Man นะครับ ประโยคคำพูดของ TV Man นั้นจะถูกใส่เพิ่มเติมมาในคลิปมัดรวมนะครับ Skibidi Toilet ซีซั่นที่ 13 นะครับ All Episode นั่นเอง ในฉากเปิดตัวของ TV Man นะครับ เขาจะเดินเข้ามาและพูดด้วยประโยคนี้ครับ หากฟังแบบนี้นะครับเราก็คงจับใจความไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาประโยคนี้ไปกรอกลับหลังดูนะครับเราก็จะได้ยินแบบนี้ครับ ซึ่งตามข้อมูลในเว็บวิกิของ Skibidi Toilet เนี่ย TV Man คนนี้เนี่ยเขาพูดออกมาว่า Show must continue นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าการแสดงต้องดำเนินต่อไปนั่นเองครับอารมณ์เหมือนกับว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอะไรประมาณนั้นครับก็เป็นประโยคที่ดีนะครับสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของเหล่า TV Man นะต่อไปครับ EP ที่ 40 เปิด EP มานะครับเราจะเจอกับฝูง Skibidi Toilet ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหลายตัวเลยทีเดียวพร้อมกันนั้นนะครับเราจะได้คุยกับ TV Man นะซึ่งเขาก็พูดออกมาแบบนี้ครับ และหากเราลองกอกลับหลังดูนะครับเราก็จะได้ยินแบบนี้ครับ และข้อมูลจากวิกินะครับ TV Man คนนี้เนี่ยเขาได้พูดออกมาว่า do what you told นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าทำตามที่ฉันบอกเถอะอะไรประมาณนี้ครับจะเป็นประโยคสำนวนนะครับเราอาจจะแปลตรงตัวไม่ได้นะหลังจากที่เขาพูดเสร็จนะครับก็จะมี TV Man อีกคนนึงเนี่ยยื่นเลนส์กรองแสงให้ Cameraman นะครับผมซึ่งก็สอดคล้องกับคำพูดพอดีเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากเปิดตัวของ Big TV Man นะครับหรือว่า Large TV Man อย่างที่น้องๆคุ้นเคยกันนะครับเขาก็ได้ฉายแสงเปรี้ยงเข้าให้โคตรแสบตาเลยซึ่งถ้า Cameraman คนนี้เนี่ยไม่ทำตามที่ TV Man บอกนะครับเขาก็คงน่าจะตุยเย่ไปเหมือนกันนะครับผมต่อมาครับใน EP ที่ 41 ในฉากแรกนะครับจะคล้ายๆกับ EP ที่ 20 เลยนะเราจะเจอกับฝูง Skibidi Toilet นะครับที่กำลังกรูกันเข้ามาแบบนี้นะครับจากนั้นก็จะมี TV Man หนึ่งคนเนี่ยพูดอะไรบางอย่างนะครับ และพอเราลองเอาคำพูดนี้ไปกรอกลับหลังดูเราจะได้ยินแบบนี้ครับ และจากข้อมูลในวิกินะครับ TV Man คนนี้เนี่ยเขาได้พูดว่า protection นะครับผม หรือแปลเป็นไทยได้ว่าการป้องกันการปกป้องอะไรประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากพูดจบเนี่ย cameraman ในมุมมองของคนดูนะครับเขาก็หยิบเลนส์มาใส่ทันทีเลย ไม่เว้นแม้แต่ cameraman ที่นั่งย่ออยู่ตรงนั้นนะครับเขาก็หยิบเลนส์ขึ้นมาใส่เช่นกันครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับใน EP ที่ 41 ในฉากเปิดตัวของไททันทีวีแมนนะครับเขาก็มาพร้อมกับประโยคคำพูดแบบนี้ครับ และหากเราลองกรอกลับหลังดู เราจะได้ยินแบบนี้ครับ ซึ่งข้อมูลจากวิกินะครับไททันทีวีแมนเนี่ยเขาได้พูดไว้ว่า all toilets will die นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าไอ้พวกโถส้วมพวกแกจะต้องตายทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับไททันทีวีแมนก็ได้ฉายแสงสีแดงนะครับผมสะกดจิตให้เหล่า Skibidi Toilet ตรงนั้นเนี่ยดึงชักโครกตัวเองนะครับเป็นการฮาราคิรีตัวเองนั่นเองครับ EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 43 ใน EP นี้นะครับจะเป็นฉากต่อสู้ของเหล่า TV Man กับฝูง Skibidi Toilet นะครับทันใดนั้นเอง Big TV Man หรือว่า Large TV Man เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยลำแสงออกมานะครับผมเพื่อกำจัดเหล่า Skibidi Toilet ตรงหน้านะครับแต่บังเอิญ EP นี้นะครับไอ้พวกโถส้วมเนี่ยเขาใส่แว่นออฟตัสมาด้วยนะทำให้ลำแสงของเหล่าทีวีแมนไม่สามารถทำอันตรายต่อเหล่าโถส้วมได้นะครับและณตอนนั้นเองครับทีวีแมนได้หันมาบอกกับตากล้องว่าแบบนี้ครับ และหากเราลองกรอกลับหลังดู เราจะได้ยินแบบนี้ครับ ซึ่งคำพูดของ TV Man นะครับเขาได้พูดไว้ว่า shit happen หรือแปลเป็นไทยได้ว่าชิปหายแล้วนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นเหล่า TV Man ก็ได้คามุยหายไปเลยนะครับ ผมว่าใน EP นี้คนที่ควรจะพูดคำว่าชิปเนี่ยก็น่าจะเป็น 5 คนนี้มากกว่าครับ เพราะว่าเจ้าพวกนี้อยู่ใกล้โถส้วมมากที่สุดนะครับ แถมมีบางคนเนี่ยโดนงับแขนด้วยนะ และนอกจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็ถูกจัดการไปด้วยเช่นกัน ชิปไอของแท้เลยครับ ต่อมานะครับใน EP ที่ 44 ใน EP นี้เนี่ยมีคำพูดถึง 2 ประโยคด้วยกันนะครับ ประโยคแรกเนี่ยมาจากฉากนี้ครับ หลังจากที่ไททันทีวีแมนได้จัดการกับไอ้เจ้าโถส้วมแขนโกนคนแปรธาตุไปแล้วนะครับเขาก็ถูกยิง missile เข้าใส่นะครับผม และหลังจากที่โดน missile ยิงเข้าใส่เนี่ยไททันทีวีแมนเขาได้พูดประโยคนี้ออกมาครับ พอเราลองกรอกลับหลังดูเนี่ยเราก็จะได้ยินแบบนี้ครับ ซึ่งคำพูดนี้นะครับไททันทีวีแมนได้พูดออกมาว่า you hurt me นั่นเองครับ แปลเป็นไทยได้ว่านายทำฉันเจ็บนะ ซึ่งก็เจ็บจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าโดน missile เต็มๆหน้าอกเลยนะ และในฉากเดียวกันครับเวอร์ชั่นที่ 2 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของคลิป short นะครับทีวีแมนจะพูดอีกประโยคนึงครับ ซึ่งหากเราลองเอาไปกรอกลับหลังแล้ว เราจะได้ยินแบบนี้ครับผม ซึ่งประโยคที่ไททัน TV Man พูดในเวอร์ชัน2นี้นะครับเขาได้พูดว่า you are so dead นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าแกน่ะต้องตายแน่นอน และหลังจากที่ไททันทีวีแมนพูดประโยคนี้จบเนี่ยเขาก็ได้รวมร่างกับลำโพงนะครับแล้วก็ได้จัดการไอ้เหล่า Skibidi Toilet ที่มีล็อกเก็ตตรงนั้นเนี่ยตุยเย่อย่างโหดเหี้ยมเลยนะครับก็น่าจะโกรธจริงๆนั่นแหละนะคุณผู้ชมโอเคต่อมานะครับ EP ที่ 45 นะครับในฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยปลิวกระเด็นมาแบบนี้นะครับยังกับกระดาษ A4 ฉากถัดไปเนี่ยก็จะเป็นฉากเปิดตัวของเมกาไททันทีวีแมนนะครับที่เดินมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครแล้วเขาก็ได้พูดประโยคนึงออกมานะครับ ซึ่งหากเราเอาไปกรอกลับหลังเนี่ยเราจะได้ยินแบบนี้ครับ และคำพูดที่เมกาไททันทีวีแมนพูดออกมานะครับเขาพูดออกมาว่า come here นะครับแปลเป็นไทยได้ว่าเข้ามานี่เข้ามาเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งในคลิปเวอร์ชั่น full screen เนี่ยจะมีประโยคคำพูดแค่ประโยคเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณดาฟักบูมได้ลงคลิปที่เป็น short นะครับใน EP ที่ 45 นี่แหละนะก็ได้มีประโยคคำพูดเพิ่มเติมเข้ามานะครับฉากที่เมกาไททันทีวีแมนเนี่ยได้ปล่อยกรงเล็บที่หลังจกเข้าไปที่หัวของไททันสปีกเกอร์แมนนะครับจกลำโพงติดกลับมาเลยนะจากนั้นนะครับไททันสปีกเกอร์แมนที่สู้ต่อไม่ไหวนะครับผมอยู่ไปก็มีแต่เจ็บช้ำทำยังไงเขาก็ไม่รัก ไททันสปีกเกอร์แมนเขาก็ได้บินหนีไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเมกาไททันทีวีแมนก็ได้พูดประโยคนี้ออกมาครับ พอเอามากรอกลับหลังเราก็จะได้ยินแบบนี้ครับ ซึ่งคำพูดประโยคนี้นะครับเขาได้พูดออกมาว่า I will find you นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าฉันจะหาแกให้เจอก่อนที่เมกาไททันทีวีแมนนั้นจะทำหน้าเซ็งๆแบบนี้นะครับแล้วก็คามุยหายไปพร้อมกับควันสีดำครับ และล่าสุดนะครับ EP ที่ 46 ใน EP นี้นะครับจะมีการเปิดตัวคนหัวส้วมตัวล่าสุดนะครับผมซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับถูกดัดแปลงให้มาต่อกรกับเมกาไททันทีวีแมนนั่นเองครับโดยตรงส่วนหัวของเจ้าหมอนี่เนี่ยเขาถูกทำให้ตาบอดนะครับและนอกจากนั้นยังถูกทำให้หูหนวกอีกด้วยซึ่งเหตุผลนะครับผมก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ตามไปดูกันได้นะครับหลังจากนั้นนะครับไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวล่าสุดนี้มันก็พุ่งเข้าใส่เมกาไททันทีวีแมนนะครับแล้วก็ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเมกาไททันทีวีแมนก็ได้ใช้อาวุธลับที่หลังของเขาจิ้มเข้าไปที่หัวของ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับตุยเย่คาที่เลยนะและในขณะที่กรงเล็บนั้นปักเข้าไปที่หัวนะครับเมกาไททันทีวีแมนเขาได้พูดคำคำนี้ออกมาครับ พอเราเอาไปกอกลับหลังเนี่ยเราก็จะได้ยินแบบนี้ครับ และจากข้อมูลในวิกิ Skibidi Toilet นะครับ Mega Titan TV Man เขาได้พูดออกมาว่า disgusting นะครับผม หรือแปลเป็นไทยได้ว่า น่าขยะแขยง น่ารังเกียจ น่าสะอิดสะเอียน อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Mega Titan TV Man ก็อาจจะสื่อถึงรูปลักษณ์ของเจ้าหมอนี่นะที่ถูกดัดแปลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม Mega Titan TV Man ถึงพูดคำคำนี้ออกมาครับ และนี่นะครับก็คือคำพูดทั้งหมดของเหล่า TV Man นะครับตั้งแต่ EP ที่ 39 จนถึง EP ที่ 46 และในอนาคตนะครับหากมีคำพูดอื่นๆอีกเนี่ยผมก็จะกลับมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับโอเคผมขอพูดเรื่องกิจกรรมสักหน่อยละกันนะครับกิจกรรมแจกเกม Garry's Mod แท้นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะประกาศลงในชุมชนนะครับผมจะประกาศเป็นโพสต์เอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามกิจกรรมนี้อยู่ ก็รอดูผลได้เลยนะครับในชุมชน YouTube ของช่อง guywalker นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะกดไลค์ให้กับคลิปของผมนะครับกดติดตามให้กับช่องของผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วผม guywalker ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ